ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ มีใครมาที่นาลุงช่าง ได้อะไรมา โอ้โห ปอด ปอดได้อะไรมา โอ้เอาของมาฝากมามาช่วยถือช่วยถือ บ้านมีชะอมด้วย โอ้แล้วมีอะไรอีก มีมะนาว มีเงาะ นี่
เนี่ยสาย
เอาเอา
ไปเก็บเงาะนี่แหละ
มามาช่วยถือคนหน่อย มารับหน่อย มารับหน่อย
มารับหน่อย
กำลังไป โอ้โหทำไมสวย
ปุ๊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 มาช่วยรับหน่อย
คนก็สวย ป๊าด
อ่ะ
อันนี้ปลูกเองเหรอคะ
พี่หน่อยมานะคะนำของมาฝาก
นี่นี่
นี่ไงถือถือกับแกเนี่ยถือมะนาวถือมะนาว
สวัสดีค่ะ
เออ อืม โอ้ชะอมหอมจังเลย นี่ขนาดต้มชะอมนะ อืม ฮะชะอมไร้น้ำบ่
อันบ้านเจ้าบ่เคยมีบ่ครับต้นม่อนนี่
โอ้
เจ้าไปลักมาจากไหนนี่ครับต้นม่อนเนี่ย
เอาใช้ต้มเอาไว้ใช้ต้มไก่พอดีเลย
อืม
เออแมน
เอาไปให้ทุกท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวปลูกกันจะมึงขึ้นมาเดี๋ยวไปต้มไก่ ต้มไก่มันต้องใบ
มีเงาะด้วย
คุณตาไม่ลงมา
แม่
ใช่ไอ้
เงาะตรงกลางเลยเดี๋ยวเราจะกินเลย
มากับน้องสาวมากับคุณตา เอาเงาะมาฝากเอาเงาะมาฝากไปเก็บเงาะในสระเนี่ย
เงาะเงาะสวนตัวเองเลยป่ะแม่
สวนหลาน
อ๋อ เงาะแบบนี้แหละแซ่บ
กำลังดกเลย
ของใคร
ยูทูบสิ
อ๋อ
สุดารัตน์สุดารัตน์
จ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์ไปนี่
เดี๋ยวเพิ่นบอกว่ากำลังดกเลยท่านว่า
ดกมากๆ
ถ้าเราไปถ้าเราไปมันจะไม่ดกเลย
มากเลยสวัสดีค่ะ
เงาะเงาะเงาะของเพิ่นบอก
สวนหลาน
เอาสวนหลาน
ชิมชิมได้นะคะ กินเลยนะคะ กินเลยเดี๋ยวเอาไว้ให้ไอ้คุณเหน่งสักถุงนะ
อืม
เมื่อกี้เอากลับไปเหรอพี่หนึ่ง
มาชิมฮะ
พี่นั่งอยู่
เดี๋ยวเขาก็มาครับ
ลุงลุงกินได้ลุง
ครับเอาถุงนี้ไว้ให้พี่หนึ่งนะ ขวาผิดขวาผิด
เก็บหมดเลยเดี๋ยว
อืม
เพราะว่าพี่หน่อยบอกให้ไปกินที่เลย
ไม่กินที่เลย กินได้เลยไม่ต้องไปกินที่เลย กินที่นี่แหละ
กินไงครับอย่างนี้เนี่ย
โอ้โหลุงช่างชิมก่อนเลย
หวานหรือเปล่า
กินทั้งลูกเลย กินได้หมดใช่ไหมครับ
อืม
กินเปลือกไม่ได้เม็ดก็ไม่ได้ค่ะ
โอเค
ลุงก็ได้
ตอนล้าเพิ่น
อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเงาะไหนสะอม
อืมร่อนดี
ชะอมเหรอ
เขาคุยกัน
ในตะกร้าอยู่ไหนล่ะ
เขาคุยกันเรื่องงอยเพิ่นมาสะอมแล้ว
ร่อนดีร่อนดี
ยังไงเพิ่นตัด
ร่อนดีเปลือกบางด้วยแกะง่ายด้วย
ชะอมไร้หนาม
นั่นน่ะในตะกร้าน่ะยาย
ต้องย้อนไปดูไลฟ์สดพี่หน่อยเด้อว่ามาฝากใครน่ะ ชะอมไรหนา
คนละมา
หลายต้นอยู่นั่นน่ะ
เอามาฝากใคร
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
มันนิ่มด้วยเนี่ยเอาไปทำก็ได้อันนี้ยอดมัน
เอาเอาเอายอดมาด้วยเลย
ยอดยอดชะอมนะคะไม่ใช่ยอดมันนะอันนี้มะนาว
โอ้
ค่ะมะนาว
ดีเลยที่นี่กำลังขาดมะนาวตำส้มต
อืม
ไม่มีน้ำบ่
เออลุงแกะเบิ่งหมู
เอาชะอมอ่อนมันก็ไม่มีน้ำเนาะ
มีได้บ้านเฮา
ไม่มีนี่
ของทางด้านน้ำมันไหลหนาม
เออ เออดีเนาะ
เอาปลูกเลยเนี่ยฝนตกเนี่ย
อันนี้กำแล้วของเราจะกำได้ป่ะมันมีหนาม
มาจากบ้านบอก
จะตัดมา
เชิญมาหน่อยเชิญมาหน่อย
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
อ๋อ
เอาน้ำเย็น
นั่งก่อนครับมานั่งก่อน
ถ้าไม่กินก็นั่งดู
นั่งดูครับ
ลูกมะนาวในสวน
ครับโอ้มะนาวนี่โอเค
เก็บเมื่อเช้า
ของในสวนนะ
ไปเที่ยวกันได้ที่นู่นน่ะ
เดี๋ยวหาโอกาส
เนี่ยน่ะ
น่าชมไปเลย
ป้าหน่อยป้าหน่อยนั่นน่ะนั่นน่ะไร้น้ำน่ะป้าหน่อยไร้น้ำน่ะ
ไหนไร้หนามอ่ะชะอม
น่ะจะอมไร้น้ำน่ะ
ดูยอดมันน่ะเปิดเบิ่งเปิด
เออ
ำยอดมาให้พี่นวัดดูพี่นวัดไม่เชื่อเลยนะ
เออ
เปิดดูเปิดดู เปิด
ดูแล้วมันจะไม่กลิ่นยังไงชอบปลูกค่ะเป็นคนชอบปลูกอะไรแปลกๆเลยชอบหามาปลูก
เด็กคำสายกระใจร้อนก็ฮอตวัยรุ่นอีก
โอ้
โอ้ยน่า
โอ้
ไม่มีน้ำนี่ด้วย
ชะอมไร้น้
เสียบง่ายด้วยบ่คะนี่กิ่งค่ะนะ
ง่าย
ำงามแล้วดิ
เอาไปเสียบเลยแม่ออฟ
นั่นแหละ
เพิ่นเอาให้
นะ
เอาไว้ให้ป้าเสียบที่นี่ด้วย
ต้นใหญ่เอาไว้ให้
ป้าเอามาแค่อ่ะแม่อุ้มใส่กินแล้ว
ทดลอง
อืมเป็นไงแม่เหมือนกันบ่
เหมือนกัน เหมือนกัน
อืม
รสชาติเหมือนกันคล้ายๆกันเลยเนาะ
ยอดใหญ่ด้วย
เข้าไปไม่ได้
มันอ่ะมันมีแห้งเขาจะอมเอา
เออเมนไม่ไม่ได้หนามหอม
ไม่มีน้ำ
ขมกว่าชะอมเรา
เนี่ย
โดนหลอกไหม
ขมขมกว่าของเราอีก
นี่จะอ่อนไป
ใช่
ชิมรสชาติดิป้ารสชาติ
มันมันปกติ
ไม่ใช่ป้าเคี้ยวนี่
ดมแล้วมัน
กลิ่นน้อย อันนี้กลิ่นน้อยกลิ่นไม่แรง
กระเทียม
เออแต่ว่าขมกว่า
แต่มันขมนิดนึง
ไม่ขมเลย
อ๋อ
นานๆแล้ว
นิดนึง นิดนึง แต่ของเรากินแรง
ผมผมอ่ะ
อืม
เคี้ยวไปเคี้ยวมาตอนแรกไม่มีกลิ่นเคี้ยวไปมันก็ไม่กลิ่นจะอมขึ้นมาแต่แต่มันไม่
ใช่ แต่ไม่ไม่แรงมาก แต่โอ้โหสวยมากการยาว
กำ
ใหญ่มาก
แกงแกงแล้วเนาะ
ยอดใหญ่ดี
แรงแกง
ห้ายอดก็จะเจียวไข่ได้แล้ว
เอายอดเดียวเจียวไข่นะ
ยอดเดียวเจียวไข่ได้
ไข่เจียวเจียวไข่ได้นะ
ยอดยอด
ยอดใหญ่
โทรศัพท์ลุงอยู่ไหน
นี่ครับ
ไหลหนามนะคะ
ค่อยค่อยจำไม่ได้ค่อยจำไม่ได้นะมึงนะ
มาหลายเดือนแล้ว
หน้าพี่ตา
เออคนเขาว่า
ก็มากับ
ขยายไปขยายมามันจะได้หาหลังที่วาง
โอ้ทางนู้นเนาะแต่ก่อนนะก็แบ่งคนละก้านก่อนสินะ
อืมไม่
เอามาแบ่งกันปลูกนะต้นมัน
แบ่งกันนี่มอนเบอรี่นี่มัน
โอ้งั้นก็เสียบไว้ตรงนั้น
นะฮะไม่ต้องไปไกลถึงจันทบุรีนะ
ไม่ผมสั่งพี่โจให้
อืม
เอาอะไรก็ได้ มันไม่มีขายเอาอะไรก็ได้
เอาสั่งเลยสั่ง ก็นะคะ พี่หน่อยนะคะก็มากับ สามีนะคะนะก็นำชะอมนะคะไร้น้ำนะคะมาให้กับพ่อเป้านะคะแล้วก็ต้นหม่อนนะคะก็มาให้ปลูกกันนะคะอ่ะ เนาะ อืม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ ป้าป้าหน่อยนะคะนะป้าหน่อยเนาะเพื่อนป้าหน่อยก็มาซื้อที่นะคะอยู่ที่นี่นะคะค่ะนะวันนี้
แค่นั้นก่อน
มีชื่อครอบครองร่วมกันสองคน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะฝากเป็นกำลังใจนะให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณนะคะของฝากนะคะมีเงาะด้วยนะคะจากสวน ของญาตินะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ